โอ้โห ฮัลโหล เนี่ยรอยเท้ามีรอยเท้าเนี่ย มัน มันเอ๊ะมันคำนวณถูกใช่ไหมว่าประมาณตรงเนี้ยอย่างเงี้ยนะเดินลัดมาตึ๊บตึ๊บ อ่า
อ๋อ เออ
วิธีการเดินต้องเดินให้สุด
เราคอมใกล้ๆเอาใช่ไหม
โอ๊ย
ไม่ยังไงมันลงไม่ได้
ไม่กล้า ไม่กล้าจับกิ่งไม้เล็กๆเลยอ่ะ พอแล้ว เจอแล้ว
อืม โอ้โหก็ว่าแล้วเอาเอาไอ้นี่มาจากทางไหนกันวะเนี่ย โอ้ยุงก็เยอะเอ้ยสามตัวสี่ตัวเลย
ซอฟเฟลอยู่ข้างนี้
ฮะ
ซอฟเฟลตรงต้นไม้น่ะ
อ่า อ่ะ
ปีนเอาบันไดปีนขึ้นไปตอนแรกก็
ไป ภารกิจเสร็จแล้วก็ไปค่อยๆเดินเกาะกันไป โอ้ เจออย่างนี้เดือนสักสามครั้งเนาะ
ข้างหลังมันมา รอยเหล็กไม่รู้อะไรดิ
อืม
เอ๊ะมึงเอาหญ้าไปด้วยวะ เกี่ยวหญ้าไปด้วยเหรอ ทำไมคนอื่นเขาไม่เลื่อนกัน เอ๊ะ เดี๋ยวดิ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาไม่ล้มวะ ใครถึงก่อนบอกให้ส่วนกับพ่อเอ๋เอาฮอมารับด้วยเด้อ นะกำลังกำลังขึ้นลงละ
เอาโทรศัพท์ก็จะรับเอา ลื่นก็จะลื่น มันถึงรถกันแล้วน่ะ
เขาแบบ แหมกระฉับกระเฉง
ถึงละถึงละ
ดูกันไปเจ็บ